สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า พอดี มื้อนี้มาเที่ยวนอกบ้านออกมาเล่นนอกบ้านจ้ะ พ่อบ้านมาตกปลา เบิ่งบรรยากาศรอบบ้านเด้อจ้า นี่อยู่แถว บึงหนองโคตรจ้ะ บึงหนองโคตรเนาะจ้ะ พอดีมากับพ่อบ้าน พ่อบ้านเพิ่นอยากออกมาเล่นข้างนอก มาตกปลาบรรยากาศโอ้ย เย็นดีขนาดเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะเบิ่งรอบๆเนาะ พุ่นน่ะโอ้บรรยากาศนอกบ้าน ไปเบิ่งว่าพ่อบ้านเฮ็ดอีหยังอยู่ เพิ่นสิมาเฮ็ดอีหยังเนาะมื้อนี้ ไปเบิ่งพ่อบ้านกันจ้า นี่บรรยากาศรอบบ้านโอ้ มานั่งเล่นจ้ะ นั่งเล่นอ้อม หนอง โคตรจ้า เบิ่งเซียน อ้าว เห็นพ่อบ้านแล้ว พ่อบ้านเฮ็ดอีหยังเนาะจ้า
ตกปลา
โอ้มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนไม้เลย เอาไม้ใกล้ มา เปลี่ยนไม้มื้อนี้ มาลองเบิ่งที่หนองโคตรครับ พูดเบิ่ง
มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ หนองโคตร
นั่นน่ะเซียนตกปลาก็หลายอยู่มื้อนี้
มีนั่นน่ะ พี่เรามาตกปลาหลายอยู่จ้ะ นี่ มาลองเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังใดเนาะจ้า
เดี๋ยวขอจัดอุปกรณ์แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวถ้ามาลุ้นเด้อจ้า เด้อจ้า
เอาละครับผม ตอนนี้เขาก็ วางเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ มื้อนี้นาน่าก็มาหลายคนอยู่ครับนี่ รอบหนองแล้วมื้อนี้ บรรยากาศดีครับครับ นี่ก็เป็น บึงหนองโคตรครับรอบหนองบึงหนองโคตรเนาะ เหมาะสำหรับการมาปิกนิกมานั่งเล่นครับผมนี่มันมี ลมห่มไม้ห่มหยังนั่งครับ ทั้งพี่ก็โอ้มอไซค์นานาเพิ่นเพียบ เซียนเบ็ดหลายครับมื้อนี้วันหยุดเนาะ ผมก็ได้มา2แต้มแล้วล่ะครับ เป็นปลาตะเพียน อันนี้ก็ลงหนาดินไว้ครับ ลงหนาดินไว้6คัน แล้วก็ เล่นเป็นชิงหลิวระยะ 4.5 ก็ได้มา2แต้มครับ เป็นปลาตะเพียน ใส่สวยๆครับผม มาเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีนานาทุกคนครับผมสวัสดี นานานักตกปลาทุกท่านครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง เพิ่นตกปลาครับ ไป ผมก็ มาตกคือกันแหละตกเป็นหนาดินตกเป็นชิ่งหลิวเนาะ อยู่นี่เป็นถนน ริมบึงหนองโคตรครับถนนริมบึงหนองโคตร บางด้านนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนันทวันชลดาครับผมเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิง เพิ่นตกครับมื้อนี้โอ้นานาหลายครับมื้อนี้ โอ้ย เยอะเยอะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปถามมึงเพิ่นหมานกันบ่ครับ ไป เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับ มีเป็น10ท่านหมดแล้วครับมื้อนี้ หลายครับมื้อนี้ มันน่าจะเป็นเซียนประจำเพิ่นแหละเนาะเพิ่นมาประจำ เดี๋ยวไปถามนานามันก่อนได้บ่หมานบ่ นาสวัสดีครับหมานบ่ครับ
ยังบ่มา
โอ้ยนี่ก็ช่างก็มีตัวนี้
บ่
ช่างเป้าบ่ ขออนุญาตเบิ่งเลยนะครับ เนี่ย นี่ ปลาคอปลานิ่นครับผม โอ้ปลาคอหน้ามันเอาเนื้อปูใส่ครับ หมานแล้วครับนี่ทำนี่
ตัวน้อยเท่าตัวคอย
ครับ
คือมือก็จะได้มันจะโลกว่า2 โล
ครับผม เพิ่นมาประจำนะครับนี่เต็มหนองครับ ผมก็หาก็มาลองเบิ่ง ได้ ไอ้ ปลาตะเพียน2 ตัว เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าต่อไปครับ ครับ <coughs> ทางนี้หมานไปนอนนี่ <laughs> ครับ หมานบ่ครับ ยังบ่หมานคือกันบ่ <laughs> มันนี้ครับโอ้ยยาวสุดไปพูนเลยครับฟังหุ่นเลย บ่แม่นมีแต่ฟังนี่แต่ฟังทั้งผุ่นก็มีครับทั้งผุ่นก็มีหน้าเพิ่นตกอยู่ฟังทั้งผุ่น ก็จะเป็นริมหนองหมดแล้วครับ หลายครับหมานไปเนาะครับทางนี้
บัวครับ
<laughs>
ผมก็ต้องสอนอยู่
อันนี้ก็เงียบเป็นวะครับ เงียบยังเงียบเนาะ เอามันหมานครับผม
เงียบอยู่ครับเงียบอยู่
<laughs> ยาวสุดสายพูดแม่บ้านผมนั่งอยู่พุ่น ห้องหน้านี่เด้ สวัสดีครับ
ครับผม
หมานบ่ครับ
ได้5-6ตัว
ขออนุญาตเบิ่งให้ด้วยครับ
เบิ่งเลยครับไม่เน้นบ่เขาปกติ40-50ตัว
โอ้ เนี่ยครับ
เปลี่ยนหน่อย
อยู่ในกระสังครับเนี่ย เป็นปลาตะเพียนครับ
มันเน้นบ่กิน
มันนี้บ่เขาดิ
วันจันทร์อังคารน่ะวันจันทร์อังคารได้หลายอยู่ครับที่มื้อนี้บ่เข้า
หนามาประจำบ่อยู่นี่
บ่ครับ
บ่ได้มาประจำ
ว่างยังมา
อ๋อว่างยังค่อยมาตกนะ
ช่วงนี้บ่เข้าบ่อซื่อ
อ๋อ
มีบ่ออยู่ใกล้นี่ก็มี ช่วงนี้ปลาบ่อมันกินยากโพด
ครับ
เห็นธรรมชาติมันเลย
ผมก็ได้ ปลาตะเพียนสองตัวกันได้จากชิงหลิวนั่นดาดินเงียบกิ๊บเลย
มันนาดินมันบ่ค่อยมีเหยื่อแพด่างหลาย เด้เพิ่นกำลังลงกัน
ครับ
แห
เสาเห็นทั้งวัน
ด่าง
ตกอยู่นี่ก็ทั้งวานแหยางวานแหอยู่นะ
ครับทั้งด่างมันก็เลยยาก วัน พุธว่างั้นลงไปกินเลยเด้ บ่ได้นั่งจังซี่เด้ลงไปก็คือใส่ทุกดอกอยู่บ่อยู่ซ้ำว่ากัน
ครับเบิ่งนี่ลูกปลายังนี่
ลูกปลานิ่น
เบิ่งลูกปลานิ่นเต็มเลยครับ
ลูกปลานิ่นกับปลาโอ้
คุณนะ ลูกปลานิ่นเต็มเลย เลาะฝั่ง
ไม่เจ้าหย่อนลุม
ครับ
โฟม
ขั้นใดเพิ่นได้ตัวใหญ่ได้เนาะหยอดหลุมเนี่ย
เดี๋ยวนี้ปลาหลุมมันปลามือครับสมัยเล่นกันใหม่ๆรุ่นโลกว่า2 โล
ครับ
ปลาหลุม โฟม5 บาทเล่นได้หมดปี ไม่มี
<laughs> บ่ต้องเติมเหยื่อ
บ่มีครับมีแต่เม็ดโฟม
<laughs> บัดถ้าเอาเหยื่อใส่มันคือบ่กินดิ บ่ได้กินยังเม็ดโฟมดิ
เม็ดปลามันขึ้นไก่ครับ เขาไก่
น่าตกระยะใดครับเนี่ย
36ครับ
ตกระยะ
2 เล่นบ่ได้หรอก
มันตื้น
น้ำมันลง เล่น36
เล่น36เนาะ
สปิวก็มาอยู่ บ่ออก
ครับ
ยังเล่นอยู่
เอามันๆครับน้า
ครับ
ครับผม นะเพิ่นก็มาประจำอยู่ ว่างเพิ่นก็มา เบิ่งไหน เด็กๆได้ปลาไหม นี่ไหนขอดูหน่อย ปลาอะไร
ปลาช่อนครับ
นี่เห็นไหม ฝีมือว่านี่เห็นไหม นี่ ช่อนปลาตะเพียน ใช้เหยื่ออะไร
ใช้เหยื่อกบยางครับ
นี่กบยาง ไหนเอามาดูหน่อยใช้เหยื่ออะไร นี่บ่
ครับเหยื่อ
แจ๋ว
ครับ
มัน
ครับน้าลงคลิปไหนครับ
ชีวิตติดคันครับ ใน YouTube นะครับ
ครับ
พิมพ์เข้าไปเลย เงียบกิ๊บ เป็นไงแม่บ้าน
เงียบ
ฮะ
เงียบกิ๊บ
หนาดินผมก็เงียบกิ๊บ ฟังทั้งพุ่นก็มีครับพูด สุดหน้องแหละ นี่ก็ตกเป็นชิงหลิวก็ เงียบเหมือนเดิม โอ้ได้อยู่สองอย่าว่าเงียบได้สองแต้มเอาปลาขึ้นมาเบิ่งให้นะ จะได้ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเอาปล่อย ปลาซะ บ่เอาดอก
เอาเด็กน้อย ไปล่ะ เอาเด็กหน่อย
เอาเทออกมานี่มั้ย ผมก็ได้อยู่สองแต้มครับ เป็นปลาตะเพียนหน่อย
เอาเด็กน้อยมาเอาไป ระวังตกเลย บอกเด็กน้อยมาเอาไป
เป็นตะเพียนกะ สัก4 นิ้วแล้วปะ แล้วก็นี่ ได้เป็นสองแต้มเนาะเดี๋ยวเอาไปให้
จับดีๆ
เด็กๆเอาให้เด็กหน่อยไป
เด็กน้อย จับมันถึง
นะ น้าให้อ่ะน้าจะกลับแล้ว อ่ะ ครับ อ่ะ ไปมัน ครับผม ไปเอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ไปซ้ำนี่แหละครับ บ่ายจักโมงแล้วตอนนี้
บ่าย 2:15
บ่าย 2:15แล้วไปผมก็จะได้เก็บของกลับบ้านแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า